สวัสดีครับ วันนี้สงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พามาดูดอก Cocobolo นะครับ เพิ่งติดฝักนะครับ Cocobolo ติดฝัก ต้นนี้ก็ประมาณ หก ปีกว่าๆนะครับ ห้าหก ปีครับ ติดฝักแล้วครับ อีกประมาณสัก สี่ห้า เดือนน่าจะ เก็บเกี่ยวเมล็ดได้นะครับ ใครสนใจก็ ทักถามมานะครับ กับเจ้า Cocobolo Cocobolo นะครับนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ มีช่อมีช่อกิ่งนะครับ ลักษณะของ ดอกของใบของก้านจะมีช่อกิ่งอย่างนี้นะครับ Cocobolo ปีนี้ต้นนี้น่าจะติดดอกติดฝักเป็นครั้งแรกนะครับ รอบ หกเจ็ด ปีนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ หลายพันเมล็ดเลยนะครับ หลายร้อยหลายพันเลยนะฮะ ใครสนใจทักได้นะครับ น่าจะเก็บได้ประมาณสัก สี่เดือนข้างหน้านะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นเมล็ดไหมเขียวๆเล็กๆเนี่ยคือฝักมันครับ <coughs> ครับ ดอกก็จะออกสีขาวๆอมม่วงๆนิดนึง <coughs> นะครับ แล้วแต่ต้นแล้วแต่พันธุ์ สวนนี้ก็ตั้งอยู่ที่ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ พิกัดนะครับ ไงก็ฝากไว้ติดตามด้วยนะครับ Cocobolo นะครับ เดเบเจียลีทูสานะครับ Made in Thailand นะครับ ปลูกที่ประเทศไทยฝากออกที่ประเทศไทยนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ สวนป่าคันนาบีดอนมันดาสร้าง จังหวัดสุรินทร์ครับ